สวัสดีค่ะ พี่น้องอยู่กับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ ไปพี่น้อง มาแล้วบ่ได้ถ่ายตอนแต่งหน้าโดนละเด้หวัดดีนะคะหวัดดีนะคะหวัดดีทางไลฟ์สดค่ะป๊าดมื้อนี้ได้หลายคะแนนละไปมื้อนี้
ได้4,000กว่าคะแนน
ป๊าดได้4,000คะแนนแล้วหวัดดีค่ะอ่ะหวัดดีไหมหวัดดีไหมคะหวัดดีไหมหวัดดีค่ะพุ่นน่ะไม่หยัง
โอ้โหเขาฟ้าหัว
หัวเฮ็ดหยัง
ยังไม่ได้
เออยืดก็ว่าหัวซั่นเด้เป็นไงบ้างวันนี้ ดีขึ้นหรือยังเมื่อวานที่พูดว่าบ่ได้นอนพี่น้องผู้ลางคน
ดีขึ้นครับ
เสือน้ำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นไปรอไปหยังเพิ่นนานมาไหล
ไปรับจอบ
คือได้ขับ ไปรับจอบแล้วก็บินมาสู่ฤทธิ์เด้ <laughs> ประวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นเมียแฮงดีอยู่ลำสังทองป้าคนน้องฮอดกับบ่ฮู้เมีย
รับจอบอยู่สวนสุนันทา
แต่วันนี้เตรียมตัวนะคะตี 5ฝนตกจนถึงทั้งวันเลยพรุ่งนี้ตรงนี้นะจากพยากรณ์อากาศนะ ไม่รู้ว่ามันจะเปะไหมใช่เริ่มจากตี 5นะแม่
ได้นอนแสบ
คันบ่ได้เตยล้านล่ะก็คันฝนตกมันทรมานจะได้เตยอันเก็บของฝนตกตอนสิเลิก เอ้าเขาบ่ได้เตยแหล้วคันฝนตกลิ้นก็เตยได้อยู่แต่ว่ามันฮอดตี 5มันสิมีคนให้เลียเฮาอยู่บ่ก็คิดเบิ่งส่ำนั้นแม่นบ่ล่ะถ้าฝนตกตี 4ตี 5นี่ก็ส่ำบ่เตยลาเดะแม่ส่ำบ่ได้เตยเลยเดะแม่นเพราะว่าคนก็บ่อยู่แล้วจั่งซี้แหมเราสิเตยผู้ใดเบิ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้แต่งหน้าใจเย็นแรงพี่น้องปกติแล้วสิฟ้าวควบเอาควบเอาควบเอาเดะนี่ <laughs>
เป็นร้ายแล้ว
เป็นหยัง
เฮ็ดเป็นร้ายแล้ว
โอ้เฮ็ดเองบ่เออเริ่มแต่งหน้าเอง
เฮ็ดเองเป็นร้ายแล้วเหลือเก็บรายละเอียด
เออเริ่มเก็บรายละเอียดปีบดินพี่แบงก็มาเก็บรายละเอียดเองบ่
โอ้ยเป็นตลก
บ่ย้านแม่ลางเที่ยเนาะย้านติดลิขสิทธิ์
เศร้าเด้อเจ้าบัดนี้สิแม่นข่อยได้อบัดนี้
เขาให้เปลี่ยนเพลงเหรอวันนี้ทำไมเห็นเป็นอะไรนะไปมีเคยเนี่ยก็ฮือ
หนูคิดอยากมีค่ะหนูก็เลยไปมี
ไปมีเพลงบอกเขาเอิ้นหยังก็ฮือไป
เช็คซาว
เออ check sound เพลงค่อยเปลี่ยนเพลงเหรอเพลงรอ
ค่ะเพลงเก่าแต่ว่าหนูคิดอยากร้อง
คิดอยากร้องก็เลยขึ้นไปร้องซื่อๆจั่งซี้บ่มาดีแท้มาเก๋แท้ฮักบ่าวบ้องอีสานใต้ฟังสดๆก็ดู
โอ้ยตันดังตันดัง
<laughs>
ว่าสัน
ชอบ
หากบ่าวบองอีสานตายตรงนี้หากบ่าวบองอีสานตาย หากบ่าวบองอีสานตายไปดูในคลิปค่ะ
แม่ ยาท่าน้ำขาวอยู่ไหน
<laughs> ไปดูในคลิปเองค่ะดิ
ยาท่าน้ำขาว
เจ็บท้องอีหลีบอก
นี่เดียวเจ็บอีนี
พี่แบงค์
่
ว้า
โอ๊ย
<laughs> ช็อกฟิวเฮ
จอดตั้งสิการถึงไปกัน
พี่จอนกับว่าโทขาขึ้นไปเหยียบไม่เห็นหยัง
แม่
จะลาออกจากการเป็นหมอลำไปเป็นแดนเซอร์แล้วเหรอ
ดังเด้อ ก้อนเขียว
อยากไปเต้นร้านสาวเจ้าภาพ
ลาสาวเจ้าภาพเขาพอดค่ะ
อะไรไม่ได้เป็นแดนเซอร์
ลาสาวเจ้าภาพก็ต้องดาราเท่านั้น
สิบอกพ่อตู่
ไปจะร้องเพลงอันแม่ผ่องศรีม่วนเนาะเสียงหวานๆน้อยๆจังซี้แหม
ผู้ใดคะแม่
เอ้า จักบ่จักบ่แม่ซ่องสี เพลงอัน กอดหมอนนอนหนาวนั่นแหม ด่วนพิศวาสไปซั่นแหมเคยฟังบ่เพลงลูกทุ่งนะ เคยฟังบ่บ่เคยฟังกันบ่เพลงลูกทุ่ง อีหลีเด้เนาะเป็นตาร้องเพลงสิม่วนแหมด่วนพิศวาสไปซั่นแหม กอดหมอนนอนหนาวไปเสียงหวานๆไปซั่นแหมเสียงน้อยๆแหม
ใส่เสียงหวาน
นี่ล่ะหวานปานนี้ตัว
โอ้ยอย่าบาถก
<laughs> ครูสลาก็สิว่าอยากได้อีก <laughs> เนาะดีแล้วแต่อยากได้อีก <laughs> ครูสลาสิมักมากสิล่ะ16ลองได้ส่ำนี้ก็เกินกิ่งกันแล้วเนาะ อุ้ย18ก็เริ่มไปแล้วนี่จักหน่อยนี่17 18เสียงก็เริ่ม กล้องเสียงก็เริ่มโอเคขึ้นมาแล้วตอนนี้เราก็หัด เราก็แค่หัด
18นี่เริ่ม
มาแล้ว
18เริ่มไปทางเขา
วันนี้สีใดกัน
บอกว่า
สีใดนะวันนี้
สีแดงสวยมากเลยนะบนเวทีอะ
เริ่มไปทางเขาบ่18
ชอบหรือเปล่าวันนี้จะไปสีไหนอะ
ชอบ ชอบหมดทุกสี
สีเหลืองก็ปังสีเหลืองก็
สีเหลืองอยู่ช่องไหน
<laughs> หาสีเหลืองเขาว่าพอแต่ไหมเนี่ย
มื้อนี้รับอย่างไร
ฮะ อันนั้น รับอันนั้น นักคิดตัว
ว้าย เปลี่ยนลำเลียงเตะ
บอนอันรับอันนั้นสังทองเงาะป่านี่เป็นอัน
ได้อยู่ได้เนาะ
เป็นมาริวัน มาริวันและแสนตื่นเต้นได้เห็นบ่าวจากเมืองไกลเดียนอ มาแต่ใส่นอใจมารอหลายจะดีพี่
<laughs> อย่าดี
ใหญ่ไปสาวปานนี่บ่มาไอ้มาแอวพ่อจะเห็นอายแล้ว
จะเป็นพลังเสียงหลายเนาะ
หัวใจน้องก็ตื่นตูม
ถามเคล็ดลับด้วยนี่ฮักแพงขนาดว่าร้องเล่นๆก็ยังอัดเสียงเต็มๆแม่นี่ก็งึดนางอยู่ บอกว่าส่งเลขบัญชีไปให้ทางแชทนะเห็นหรือยัง
อย่าเพิ่งเราจะคุยกันไง ค่อยไลฟ์สดเดี๋ยวค่อยเล่นไม่ได้เข้าไปอ่าน
<laughs> ใช่ไหมแต่ว่าเห็นอยู่ติ้งเข้าไปใช่ไหม
สีฟ้าไอายสั่งยังอ่ะ
ซักแล้วใส่สีฟ้าก็ได้
สีฟ้าก็สวยดีมันหวานบนเวที
สีฟ้าหวาน
แมนสีฟ้ามันหวาน
นางเอกหวานนางเอกกระนาว
มันตัดกับสีส้มไง เพราะว่าชุดแดนเซอร์มันสีส้มเนาะเพราะว่าสีส้มสีส้ม
แต่ว่า ไปเห็นสีแดงในคลิปมาตกใจตัวเอง
มันเป็นอะไร กับมันสวย ฮักแพงใจคือ
พี่น้องเอ้ยหลังจากทายตลกกันไหลมาหอนลูกไส้ครับ
สีแดงนะ
ทักทาย FC สาวน้อยหน่อย
สวัสดีเอ็กซ์มิดหมอแคนเป็นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสิบนิ้วน้อยๆของบักลามานากุ้มกราบพี่น้องครับ
บอกเป็นเนาะ คำมาแจ๋
ว้ายแรงมากพอตื่นมาสมัครแก่มาสั่น
โอ้ลูกไส้ผม
สวัสดี FC ใหม่ย้ำด้วยครับเด้อฝาก เปิดหัวใจสักเสี้ยววินาทีหนึ่งเบิ่งน้องมานะอาจจะมักน้องมานะแต่มือนี้เป็นต้นไปก็ได้เด้เนาะ
เกินไป
ไม่แปลก
อุ๊ย
TFC เขาเยอะ
สิพอไป FC สิพอมาไล่เพิ่นหล่นคอซุมือ
<laughs>
เนาะบ่แปลก
เนาะ อีหลี อีหลีมีรักษามาตรฐานให้ได้ลูก
มานะให้พ่อถามหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เขาถามพ่อตลกไปแล้ว ก่อนเราขึ้นเวทีเนี่ย เราทำอะไรก่อนอันดับแรกทุกครั้ง
ทุกครั้ง
เออ
ทุกครั้งก่อนที่ขึ้นเวทีกับผมก็สิมาไหว้พระแล้วก็ไหว้เวทีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวงนึกถึงคุณครูครูบาอาจารย์ทุกคนที่เคยสั่งเคยสอน
แมน
นึกถึงออกไปนะเวทีให้มีแต่คนฮักคนหอมคนชื่นชอบบักลามานะร้องเพลงใดออกไปมีแต่คนฮักคนแพงให้เสียงดังก้องกังวาน ให้เสียง มีแต่คนฮักคนหอม
โอ้อย่างที่เพิ่นบอกก่อนเขาจะขึ้นเหยียบครูบาอาจารย์เวทีคือเป็นอาจารย์เขาต้องไหว้เพิ่นก่อนเนาะ
ผมไหว้เวทีผมก็ไหว้ตลอด
เลิศ
ดีดี
เวทีทรงเกียรติ
แล้วตอนนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก่อนจะขึ้นเวทีก็จะไหว้ มาหันแรกดับแรกคือหายอันหันมาไหว้แบนหันพระก่อนเลย แล้วก่อนขึ้นเวทีก็สิไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีใช่ไหมคะไหว้แบบครูบาอาจารย์ที่ปกปักเวทีเฮานะเพราะว่าทุกอย่างเขามีครู
คือกัน
สถานที่ผมก็ขอ
แมนพี่น้อง
อนุญาตสถานที่ยำดีสถานที่
แมนเพราะ
อืม
ให้
ว่าเขาเหยียบย่ำเนาะเหยียบย่ำทำการแสดง
คือกันขนาดที่ขึ้นไทยกับบนเวที
แมนค่ะ
ไหว้เพิ่นคือกันเนี่ย
อันนี้สิเป็นจังซี่เด้แต่ว่า
เป็นความเชื่อของเราเนาะ
เป็นความเชื่อของเฮาแมน
แต่โบราณโบราณ
สบายใจเนาะ
แมนเอาที่สบายใจ
มีลืมไหวบ่แล้วแล่นลงมาไหวบ่
ไม่มีครับ
ไม่มีแต่ก่อนขึ้นเท่านั้น
ก็จะ ยังน้อยๆว่าได้ขึ้นไหวหันพระก็ต้องไหวเวทีก่อน
โอ้
แมน
ถ้าเมื่อใดเพราะแต่ละมือผมก็ต้องมาไหวหานพระก่อน
อืม
ถึงจะเพลงแรกไหวไม่ทันเพลงต่อไปผมก็กลับมาไหว
อืม
แต่ผมต้องไหวเวทีก่อนขึ้นทุกครั้ง
เลิศ
ทุกครั้งนี่คือไหว
เลิศ สมพ่อเพิ่นมีคนหาคนแพงเพิ่นทำประจำทุกครั้งไม่เคยลืม
ทำทุกวัน
นึกแม่นครับนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ทุกคนที่สอนบ่เคยลืมบุญลืมคุณเพิ่น
เขาประจำขึ้นใจเลยเนาะ
เพิ่นให้วีสองวีซามาทำมาหากิน
อืม เลิศ
แล้วก็นึกถึงอีฟของ FC
อืม
แฟนคลับที่เพิ่นให้โอกาสติดตาม
เลิศ
ศิลปินที่โด่งที่ดังส่ำใดเสียงดีส่ำใดบ่มี FC ก็ไปต่อบ่ได้
มันน่าคือเว้าดี
แมน
เนาะสู
<laughs>
เลิศเลิศประเสริฐดี
ผู้เฒ่าเขาสิงนี่เลยผู้ฉันว่าความคิดเป็นผู้เฒ่าเกินจริง
เออ
<laughs> ความคิดผู้ใหญ่
เอาขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับนี่ครับพี่น้องโอ้เลิศเลิศประเสริฐ
บ่ต้องหัวมวนพี่น้อง
บ่น้องหัวมวนครับ
ไปเต้นแล้วไปนี่คือใส่ชุดนี้ออกคือจังบ่ทันได้เปลี่ยนสูท
เต้นเรียบร้อยก็ยังมาเปลี่ยน คือบ่เปลี่ยน ก็เล่นก็ตามอัธยาศัยเล่นกับเพื่อนกับหยังก่อน
เล่นเล่นเล่นกับมัน
แม่นะต้องมีความสุข
แม่น
ต้องมีความสุขในทุกครั้ง
ดีนะมันไม่ค่อยร้อนเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเนาะเพราะว่าฝนมันเริ่มตกแล้วไง
ใจฮักของอ้าย บอกช้ำย้อนไอ้คำนั้นทำสลาย เมืองลมดับจมสูญหาย เจ้ากับอายเลยบ่ได้ห่วมกัน
เจ้าคนที่โฟกัสไปทางใด
เป็นผู้ที่ทำลายความฝัน
เสียงออกอยู่บ่นี่เสียงเริ่มออกแล้ว
ไม่มันเชีย
หัด
เฮ็ดให้ฟ้าดินลงทัน
ไว้ได้อยู่
ที่กัน
เสียงออกเลย
ความหักสองเฮ
เสียงเริ่มแน่นเนาะ
เริ่มแน่นแล้ว
า
อ้าวไล่ละบันนี้เอาละบันนี้
ได้แล้วดี เริ่มแล้ว ใครโอดน้องมานะเขาสิงหักเต้นแล้วบัดนี้
มันก็ต้องใช่อยู่แล้ว
<laughs> ล่าสุดเป็นใครโอ้น้องมาแล้วก็เจ๊
บ่มันแห้งดิ บ่น้องหัวมวนกับพี่น้องคันบ่เว้ากับบ่ได้หัวคันบ่เอาผัวเหี่ยวฝือ
เว้าดีดีแม่ เออ
แม่นบ่ล่ะ
ปานพญาผมได้เดี๋ยวนี้
พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้สมิเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกด
ฝากด้วยนะ
subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สีฟ้าเนาะวันนี้